สวัสดีครับผมสวัสดีชาวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคน วันนี้มาพบกับการนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในรอบวันของปีศาจแดง มาให้ทุกคนได้รับชมในช่วง United News ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับมาติชมั่นใจ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยุติการรอคอยแชมป์ที่ยาวนานไว้ในฤดูกาลนี้ เนมานยา มาติช กลางรับประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศอย่างมั่นใจว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นี้ ทัพปีศาจแดงจะคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอน หลังห่างหายความสำเร็จมานานหลายปี สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อจริงๆก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยกระดับทีมสูงกว่าเดิมหลายเท่าแล้วสำหรับฤดูกาลใหม่นี้ อย่างที่ทุกคนทราบ การแพ้ให้แก่คู่แข่งในนัดชิงยูโรปาลีกเป็นอะไรที่เจ็บปวดสุดๆ และมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทีมยังไม่ดีพอ ฉะนั้นจึงต้องเร่งพัฒนาจนกว่าจะแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆด้าน ซึ่งความจริงเราก็พยายามทำแบบนั้นมาต่อเนื่องนั่นแหละ อย่างไรก็ตามเมื่อวิเคราะห์จากปัจจัยหลายๆอย่าง ผมค่อนข้างมั่นใจว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีพอจะลุ้นความสำเร็จในทุกรายการที่ลงแข่ง และจะยุติการรอคอยถ้วยแชมป์ไว้แค่นี้แน่นอน เป้าหมายของพวกเราคือการคว้าแชมป์มาตั้งแต่แรกเริ่ม และก็แสดงให้คนทั้งโลกเห็นแล้วว่าขยับเข้าใกล้สิ่งเหล่านั้นมากขึ้นทุกปีแบบเป็นรูปธรรม ซึ่งผมมีความสุขกับสถานการณ์ที่ว่ามามากๆเลย สิ่งที่สำคัญคือ นักเตะทุกคนเติบโตขึ้นผ่านประสบการณ์และการทำงานหนักร่วมกันในทุกๆวัน ฟอร์มการเล่นของทีมโดยรวมก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นตามด้วย เมื่อทุกอย่างเริ่มลงตัว และตอนนี้เรายังได้นักเตะระดับโลกเข้ามาเสริมทัพตามเป้าหมาย จึงไม่แปลกที่เราจะคาดหวังถึงตำแหน่งแชมป์ มาติชกล่าวกับ Inside United ก็เป็นที่แน่นอนครับว่า ยูไนเต็ดห่างหายจากการคว้าแชมป์มานานหลายปี และปีนี้ก็ดูท่าทีว่าจะเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากได้นักเตะเป้าหมายมาเสริมทัพ และเราชาวปีศาจแดงทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจเชียร์ยูไนเต็ดให้ผงาดคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปพร้อมๆกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เรานำมาเสนอในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับช่อง United Family ครอบครัวปีศาจแดงของพวกเราด้วยนะครับ และ United News ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร รอรับชมและติดตามกันได้เลยครับ